เฮ้ยหงุดหงิดเว้ยเครื่องก็ไม่รู้เป็นอะไรของกิ๊กเนี่ย มันรีสตาร์ทเองไหมช่างทิพย์ดูให้หน่อยดิมันเป็นที่อะไรเนี่ย
กี่นาทีอะรีสตาร์ท
ทุกสองวิเลย
เฮ้ย อยากรู้ใช่เปล่า
อยากรู้ดิ ไม่รู้จะมาถามทำไม
มันเช็คได้ เช็คยังไงไปดู เบื้องต้นนะครับ อาการแบบนี้เราก็เข้ามาดูข้อมูลการวิเคราะห์นะครับ อันนี้เป็น วิธีการเข้าดูเบื้องต้นนะครับ ว่ามันดับที่อะไร เดี๋ยวมันก็จะแจ้งครับ เราก็เลื่อนไปวันที่มันดับล่าสุด วันนี้คือวันที่สามสิบนะครับ โอเค มันจะบอกว่า เนี่ยฮะ ล่าสุด ให้เรามาดูตรงนี้ครับ panic
เออ แล้วอย่างนี้ต้องซ่อมที่ตรงไหนอะช่าง
เฮ้ยรู้ชาร์จทีมันบอกแล้ว ไอ ทู ซี เปลี่ยนยังไงไปดู
เครื่องนี้จะเป็น iPhone เอ็กซ์ เอส Max นะครับ มาในอาการรีสตาร์ทเองทุก สอง วิ ต้องเปลี่ยนแพชาร์จใหม่อย่างเดียวนะครับ อาการรีสตาร์ทถึงจะหายไป อันนี้ช่างก็ติดตั้งตัวแพชาร์จตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับหลังจากเรา test เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงครับ ก็ไม่มีอาการดับครับ จากที่ตอนมาแรกๆสองนาทีดับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ดับ ก็สรุปเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าแจ้งเตือนใน Panic Full ว่า ไอ ทู ซี นะครับ ก็คือไอตัวนี้แหละฮะ เสีย อ่า เห็นป่ะ ไม่ดับแล้ว อันนี้ก็คือจะส่งได้ครับ จัดไป